Teeter Hang Up ไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์ที่ขายดีที่สุดในตลาดวันนี้เท่านั้นนะคะ แต่ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องแปลกใจที่มันช่วยพัฒนาการเล่นกอล์ฟให้ดียิ่งขึ้นด้วยเลยค่ะ ใช่แล้วด้วยเครื่อง Teeter Hang Up นี่แหละค่ะ มันช่วยทำให้เขาลงแข่งได้ดีขึ้นจริง ๆ
ช่วงต้นปีมานี้ Teeter Hang Up ได้ติดต่อมาทาง Golf Test USA เขาถามว่าเราพอจะช่วยทำการทดสอบกับนักกอล์ฟจริงๆว่า การใช้เครื่อง Teeter จะช่วยนักกอล์ฟได้ไหม เครื่อง Teeter Hang Up ให้ผลลัพธ์ที่ดีมาก ซึ่งเราต่างก็ทึ่งกันมากเลยครับ เมื่อเราเอาผลสรุปมาดูหลังจากการออกกำลังผ่านไป 30 วันแล้ว ความเร็วของวงสวิงเพิ่มขึ้น 2 ไมล์ต่อชั่วโมง นั่นเท่ากับดีขึ้น 3% เลยทีเดียว ระยะการตีก็เพิ่มขึ้น 10% จากสนามทั้งหมดที่พวกเขาออกไปตี และนักกอล์ฟก็ตีน้อยลง 3 ช็อตต่อ 1 รอบที่เล่น ซึ่งน่าทึ่งสุดๆ ถือเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักกอล์ฟเลยล่ะครับ
ผมเคยตีวงได้แบบนี้ ซึ่งผมง้างได้แค่นี้เพราะรู้สึกตึงมากแถวแถวหลังช่วงล่างของผมแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมตีวงได้ถึงขนาดนี้มันง้างได้เพิ่มอีก 20 องศา ผมตีลูกได้แม่นขึ้น หวดก็ราบรื่นมากขึ้น ที่ดีที่สุดคือผมหวดโดยไม่มีการปวดเลย
ความเจ็บหลังเรื้อรังมานานแล้ว และบางครั้ง เวลาที่ผมไปตีกอล์ฟอาการปวดหลังจะรบกวนผมมากๆ จนผมเล่นไม่ออกเลยแหละครับ เพราะเครื่อง Teeter ผมแค่ขึ้นไปแล้วห้อยหัวลงมาแค่ 10 ถึง 15 นาที ลุกขึ้นมาแล้วอาการปวดหลังก็หายไป มันเหลือเชื่อ
ช่วง Healthy Shortcut กลับกันมาในช่วงนี้ค่ะแหมช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เหมือนที่เราได้คุยกันมาไว้ถึงคำว่าสมดุลบำบัดของร่างกายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเพราะคำคำนี้เนี่ยนะคะก็คือตัวช่วยทำให้คุณโจของเรา
ครับ
หายอาการบาดเจ็บ
ครับผม
เป็นปลิดทิ้งเลย
ครับ
วันนี้คุณโจต้องบินไปอเมริกาอยู่ไหมคะ
ไม่ต้องแล้วนะครับเราพกอุปกรณ์ชิ้นนี้มากับตัวเราได้ตลอดเวลาคุณบัวเห็นไหมสนามกอล์ฟเราก็เอามาได้
ค่ะ เอ้ยนี่นั่นสินี่เราก็อยู่สนามกอล์ฟกันนะคุณโจ
ใช่ครับใช่ครับ เราเอามาด้วยฮะถ้า
อ่ะ
ถึงแม้จะเป็นรถเล็กขนาดไหนก็ตาม
ค่ะ
ก็สามารถเอาใส่รถไม่ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กๆนะฮะ
eco car ใส่มาได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยครับใช้ได้หมดเลยครับถ้าเกิดมีรถที่เป็น SUV ก็ไว้ที่หลังคาก็ได้
โอ้โห เฮ้ย มันพกพาง่ายขนาดนี้
ครับผม
เริ่มอยากเห็นแล้วค่ะ
ครับ
ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนแล้วพกพากันยังไงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณโจจะสาธิตและ
ใช่ครับ
แสดงให้เราดูที่นี่เลย
ใช่ครับเชิญคุณปัวดูดีไหมครับ
อ๋อ ไปเลยค่ะไปเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
โหเครื่องนี้เองเหรอคะ
ครับ
ถ้าจะให้เรียกเครื่องนี้ตรงๆเลย เราจะเรียกว่าอะไรดีคะ
จริงๆแล้วนะครับ ชื่อจริงๆของเขาเนี่ยคือ Teeter Hang Up นะครับ
อืม
ถ้าเป็นภาษาไทยเราเรียกว่าเครื่องสมดุลบำบัด
ค่ะ ก็ตรงตามตัว
ครับผม
นะคะคือช่วยปรับสมดุลของสรีระร่างกายของเรา
ร่างกายของเราครับผม
ค่ะ แต่เห็นหน้าตาแบบนี้แล้ว แหม แล้วมันจะใช้งานยังไงคะเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ย หลักการของเขาง่ายๆก็คือการสร้าง ความยืดหยุ่นโดยใช้อาศัย น้ำหนักของตัวเราเองใช้แรงดึงดูดของตัวเราเองทำให้เกิดการยืดหยุ่นของสรีระนะครับ
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ต้องอาศัยแพทย์ไม่ต้องอาศัยคนที่มาช่วยในการกดหรือในการจัดกระดูกของเรา
Teeter Hang Up อุปกรณ์ออกกำลังกาย เพื่อปรับสภาพร่างกายสู่สมดุลด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน ก็ทำให้คุณได้สัมผัสถึงความสบายอย่างอ่อนโยน เพียงเอนกายนอนบน Teeter Hang Up ตามระดับองศาที่พอเหมาะอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อปรับสรีระระบบการไหลเวียน เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเส้นเอ็น และปรับสมดุลโครงสร้างร่างกายได้อย่างง่ายๆ และปลอดภัยสำหรับตัวของคุณเอง
จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็นการ warm up
อืม
เราสามารถใช้ท่าต่างๆที่เราถนัดเนี่ยมาใช้กับเครื่องมือตัวนี้ก่อนออกกำลังกายหรือตีกอล์ฟเสร็จแล้วหลังจากการที่เล่นกอล์ฟเสร็จแล้วเราก็มาใช้ตัวนี้เพื่อช่วยลดการบาดเจ็บของร่างกายนะฮะหรือ
ค่ะ
warm down อีกทีหนึ่ง
ก็เรียกว่าจะใช้เตรียมตัวก่อนเล่นกอล์ฟหรือหลังเล่นกอล์ฟก็ได้และอาการบาดเจ็บเหล่านั้นมันก็ลดน้อยจนหายไปเลย
ครับ ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็ต้องใช้อยู่เพราะว่าเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนเล่น
ใช่ครับเราก็เสมือนกับใช้เขาไปอยู่ในชีวิตประจำวันก่อนเล่นกอล์ฟนะฮะจริงๆในระหว่างวันเนี่ยทุกวันในระหว่างอาทิตย์เราก็สามารถออกกำลังกายบนเครื่องมือตัวนี้ได้
ค่ะ ค่ะเอาล่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมเองนะคะก็คงอยากจะรู้แล้วว่าแล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยค่ะเราจะใช้ยังไงได้บ้างสงสัยเดี๋ยวเราต้องให้คุณโจช่วยสาธิตวิธีการสักนิดนึงแล้วล่ะค่ะเอาท่าง่ายๆเอาแบบว่าสำหรับพื้นฐานคนทั่วไปสามารถลองทำตามได้ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ หลังจากปรับความสูงที่175เซนนะครับ
อืม
เท่ากับความสูงของตัวเราแล้วนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือการล็อกที่ข้อเท้านะครับการล็อกที่ข้อเท้าเนี่ยเวลาเราก้าวเข้าในเครื่องมือนะฮะเราก็จับที่ตัวจับตัวนี้นะครับแล้วก็เหวี่ยงข้อเท้า เข้ามาในตัวเครื่องมือก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเท้าที่ซ้ายเนี่ยฮะใส่เข้าไปนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เท้าขวานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ปลดล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับ ให้กระชับกับข้อเท้าของเราไม่ให้หลุดนะครับเพราะตัวนี้พอที่แข็งแรงแน่นดีแล้วเนี่ยเขาจะได้ยินเสียง
เหมือนเขาก็ล็อกข้อเท้าเราไว้เลย
ใช่ครับเขาจะล็อกข้อเท้าเราไว้เลย
โอ้ถึงบอกว่าเราออกคนสามารถออกกำลังกายคนเดียวก็ได้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
พอความสูงได้ระดับที่ต้องการแล้วการล็อกข้อเท้าที่สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย เครื่องมือตัวนี้ก็จะทำงานได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะป้องกันความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีตัวล็อกที่เป็นตัวสลัก ล็อกนะครับแต่ท่านที่มีความชำนาญแล้วสามารถปลดสลักล็อกได้เลย
ค่ะ อืม ทีนี้เดี๋ยววันนี้คุณโจจะสาธิตเป็นท่าแบบไหนดีคะ
ครับท่าที่ผมใช้อยู่ประจำนะฮะ ในเรื่องของการ warm up ก่อนที่จะใช้ในเรื่องของการเจ็บปวดเราสามารถทำท่าว่ายน้ำบนเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับ
ค่ะ
เราลองเริ่มทดลองกันเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเราเริ่มจากการหายใจก่อนนะครับ เราหายใจเข้าเนี่ยทำตัวเหมือนลูกโป่งนะฮะท้องป่อง
อืม ค่ะ
ช้าๆนะครับแล้วก็หายใจออก เป็นการวอร์มหายใจเนี่ยสัก 3-4 ครั้งนะครับ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบนะครับ
คือก็เรียกว่าเราต้องฝึกหายใจในช่วงแรกด้วย
หายใจเข้าท้องป่องนะครับแล้วหายใจออกท้องแฟบ
ค่ะ
สักพักหนึ่งเราก็เริ่มปรับสมดุลในท่าที่เป็น180องศานะครับ
ค่ะ
เราก็เลื่อนมือขึ้นมานะฮะ
คือตอนนี้เหมือนพยายามปล่อยตัวเองให้
ใช่ครับ
มันเดี๋ยวเครื่องมันพาเราไปเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลังจากที่ผ่อนคลายเต็มที่แล้วเนี่ย ร่างกายเราก็จะค่อยๆปรับสมดุลนะครับ โดยการใช้การขยับแขน
ค่ะ ค่ะ
หายใจเข้าท้องป่องนะครับ หายใจออกท้องแฟบ
ค่ะ
ในช่วงที่ warm up เนี่ยเราสามารถยืดหยุ่นตามข้อต่อต่างๆที่บาดเจ็บ
ค่ะ
นะครับ
อย่างตรงนี้จะได้ข้อบริเวณไหนบ้างคะ
ตรงข้อไหล่
ค่ะ
ข้อศอกแล้วก็ข้อมือ
ค่ะเพราะอย่างที่ทราบคุณโจจะมีปัญหาเพราะอย่างเวลาตีวงสวิง
ใช่ครับ ใช่ครับในช่วงที่เราปรับสมดุลที่180องศาเนี่ยเราสามารถยืดหยุ่นตามข้อต่างๆเมื่อไหร่ก็ตาม
คือแค่บิดมือแค่เนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเรายืดเส้นนะฮะ
อืม
พอเรายืดเส้นออกเนี่ยถึงจุดที่เราเจ็บเราก็คลายตัว
ค่ะ อ๋อ
พอถึงเจ็บปุ๊บเราก็คลายตัวจังช้าๆนะครับ
แล้วมันต่างกันยังไงกับที่อย่างปัวยืนแล้วปัวก็หมุนมือกับคุณโจนอนอยู่แล้วหมุนคะ
ครับ ครับ ในท่าที่เป็นท่านอนเนี่ยแรงกดทับเนี่ยจะลดลงนะฮะเหลือแค่
ค่ะ
25%
ค่ะพอบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้รู้สึกยังไงที่บริเวณข้อที่บอกว่าปวดอยู่บ้างคะ
กล้ามเนื้อจะยืดตัวออกเสมือนเราดึง
ค่ะ
สลักเกลียวให้ยืดออกนะครับ
อืม
พอเรายืดออกแล้วเราก็ปลดล็อก
ค่ะ คือตอนนี้
การปลดล็ อกที่ข้อนะครับข้อไหล่ ข้อศอก
ค่ะ
แล้วก็ข้อมือหลังจากที่เรายืดหยุ่นได้ดีแล้วเนี่ยประกอบการหายใจที่ดีแล้วเนี่ยการผ่อนคลายจะนำเอาความเจ็บปวดนี้หายออกไปนะครับ ท่าที่สามารถดัดแปลงมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้กับการแก้ไขปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการโยกตัวนะฮะ
โอ้โห
เครื่องมือตัวนี้ก็จะเหมือนกับเข็มนาฬิกาที่แกว่งได้นะครับ
เมื่อกี้ที่คุณโจทำอย่างตอนนี้เลยก็คือแบบจังหวะเอี้ยวตัวหรือเปล่า
ใช่ครับ
ที่ปวดบริเวณตามตัว
ใช่ครับ ใช่ครับเราสามารถพลิกตัวหรือเอี้ยวตัวกับเครื่องมือตัวนี้ได้เลย
ค่ะ โอ้โห และที่คุณโจบอกว่า คนที่มีอาการบาดเจ็บจะรู้ดีเลยว่าเราจะต้องบิดหรือทำบริเวณไหนบ้าง
ใช่ครับ
เพื่อรักษาตัวเองได้อย่างดี
ใช่ครับ มันจะเหมือนกับการปลดล็อกนะครับ
ค่ะ
พอเราเริ่มจะ สบายแล้วเราก็ปรับองศาขึ้นมาทีละนิดนะครับทีละ15องศานะครับก็โดยการขยับมือ
ค่ะ
หรือขยับตรงหัวเข่านะครับการแกว่งของตาชั่งตัวนี้ก็จะช่วยในการปรับสมดุลและสมมาตรทั้งสองข้างนะครับ ตลอดจนการปรับลมหายใจก็จะนำความ เจ็บปวดนี้ออกไปกับลมหายใจด้วย
อืม
นะครับนี่คือท่าง่ายๆ
นอกจาก Teeter Hang Up จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย การเล่นเครื่องนี้ยังเปรียบเสมือนให้ร่างกายได้ออกกำลังกายไปในคราวเดียวกัน มีผลทำให้หน้าท้อง บั้นท้าย ต้นขาและน่อง ได้ขยับและสร้างกล้ามเนื้อเป็นอีกวิธีที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและสมบูรณ์ขึ้น
เจ้าเครื่อง Teeter Hang Up แบบว่าสารพัดประโยชน์แล้วก็แบบว่าดีมากมายขนาดนี้แล้ว ถามจริงๆค่ะคุณโจ เพราะเห็นคุณโจบอกว่าคุณโจเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ทดลองใช้ซื้อมาใช้กับตัวเอง แล้วก็บอกต่อคนอื่นด้วย
ครับ ครับ
ทำไมคะทุกคนถึงจะต้องเลือก Teeter Hang Up คะ
ครับ
Teeter Hang Up ผ่านการรับรองคุณภาพมาตรฐานจาก UL สหรัฐอเมริกา และ CE Mark จากยุโรป เป็นระยะเวลายาวนานกว่า 30 ปี อีกทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากกองทัพสหรัฐ เพื่อใช้ในการฝึกทหาร และเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายด้วยตนเองอย่างมั่นใจ
และวันนี้นะคะเมืองไทยของเราก็เนี่ยแหละค่ะมีโอกาสได้ใช้นะคะ Teeter Hang Up ซึ่งได้รับมาตรฐานรับรองอย่างถูกต้องแล้ว
ครับ
ก็อยากจะให้หลาย ๆ ท่านค่ะ มาเลือกใช้ของที่มันได้รับคุณภาพและก็ดีจริง ๆ แบบนี้ด้วย
ครับ
เห็นบอกว่าคุณโจเองเนี่ยก็มีโอกาสแนะนำนะคะให้กับเพื่อนๆเพื่อนฝูงในชาวกอล์ฟเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราค้นพบโดยบังเอิญแล้วก็ท่านที่เลือกใช้ตัวนี้ก็ด้วยความบังเอิญนะครับ
ค่ะ
ไม่มีการพูดต่อกันเลยเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเห็นปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าตัวนี้ช่วยเขาได้แล้วบังเอิญมาแนะนำว่าตัวนี้ดีตรงกันมากกว่า
ค่ะ อ๋อเหมือนเพื่อนในกลุ่มเล่นกอล์ฟเหมือนกันมาคุยแล้วก็ทราบว่า
ใช่ครับ ช่วยกันบังเอิญทราบว่าใช้ตัวเดียวกัน
Teeter Hang Up เหมือนกันด้วย
ใช่ครับเป็นลิขสิทธิ์ตัวเดียวกันแล้วก็ปลอดภัยเหมือนกัน
มีจุดไหนไหมคะ ที่แบบว่าให้เราได้เห็นว่าถ้าให้เครื่องที่ได้รับมาตรฐานของ Teeter Hang Up จะต้องมีจุดอะไรเป็นตัวบ่งชี้บ้าง
เขาจะมีใบกำกับนะครับซึ่งเป็นเครื่องหมายการันตีของทางยุโรปสหรัฐอเมริกาและของอย.ตลอดจนมีการเตือนนะฮะในเรื่องของการใช้งาน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ นี่เห็นไหมมีจุดต่างๆด้วย
ใช่ครับ จุดต่างๆก็มีการเตือนในการใช้งานด้วย
และเห็นบอกว่าเจ้า Teeter Hang Up ของแท้ของจริงที่ได้มาตรฐานเนี่ยสามารถพับเก็บแล้วก็เรื่องของน้ำหนักด้วย
ใช่ครับน้ำหนักเบาและสามารถพกพาในรถขนาดเล็กนะฮะที่เป็น Eco Car หรือ SUV ซึ่งสามารถไว้บนหลังคาได้
ค่ะ อย่างนี้เรื่องของความปลอดภัยก็มั่นใจได้ถ้าหากว่าเป็น Teeter Hang Up อย่างแน่นอนด้วยเอาละค่ะเดี๋ยวเราให้คุณโจนะคะบอกกับคุณผู้ชมสักนิดละกันหลายๆคนก็คงเคยมีอาการเจ็บปวดหรือรวมถึงที่นั่งดูอยู่ตรงนี้นะคะไม่อยากให้ปล่อยไว้เลยค่ะให้คุณโจบอกกับคุณผู้ชมละกันว่าให้เขาทำยังไงดีนะคะเผื่อว่าจะค้นพบวิธีเหมือนคุณโจบ้างค่ะ
ครับตลอดระยะเวลา 5 ปีที่อยู่กับ Teeter Hang Up มานะครับแทบจะเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับก่อนออกรอบและหลังออกรอบเนี่ยฮะทำให้ทราบดีว่าตัวนี้เป็นเครื่องที่ทำให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้
ค่ะ ก็สามารถหายด้วยตัวเอง
นะครับ ครับ
นะคะแล้วก็สามารถ มีร่างกายที่สมบูรณ์กล้ามเนื้อที่แข็งแรงก่อนออกกำลังกายได้ด้วย
ครับ ครับ ปัญหาเรื่องการเจ็บปวดจากการเล่นกอล์ฟก็หายไปด้วย
เอาละค่ะถ้าหากว่าสนใจนะคะก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะและอย่าลืมว่าเรื่องราวของสุขภาพอาการเจ็บปวดไม่ควรปล่อยทิ้งเอาไว้ค่ะคุณเองไม่ว่าจะเคยลองวิธีไหนมาวันนี้เรามีหนึ่งตัวช่วยที่สามารถช่วยคุณได้และคุณโจก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หายแล้วเห็นผลแล้วจริงๆกับ Teeter Hang Up ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณโจมากๆเลยค่ะที่มาอยู่ร่วมพูดคุยนะคะแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทั้งปัวและคุณผู้ชมได้ติดตามกันวันนี้ลาไปแล้วนะคะทั้งปัวและคุณโจขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ